สวัสดีค่ะ นกจากไทยโตชิบาไลติ้งนะคะ วันนี้นกก็จะมาสาธิตวิธีการติดตั้งโคมไฟ track light ที่ใครๆก็สามารถทำเองได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็จะมาขอแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งโคม track light ก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ เราก็มาดูที่ตัวราง track light นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีขายหลากหลายรูปแบบหลากหลายสีนะคะ ก็จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำอย่างเช่น 2 ตัวอันนี้นะคะ ดูเผินๆแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกันแต่จริงๆ แล้ววัสดุแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะลองมาดูที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกอันนี้นะคะเป็นสีดำเหมือนกัน แต่ว่าลองบิดดูนิดนึงมันสามารถที่จะเสียรูปได้ง่ายนะคะ แสดงว่าตัวนี้เนี่ยวัสดุที่ใช้เหล็กค่อนข้างที่จะบาง ส่วนตัวที่ 2 อันนี้นะคะ สีดำเหมือนกันแต่วัสดุเหล็กเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็แข็งแรง ลองสังเกตดูนะคะ พอเราลองบิดแล้วเนี่ยไม่เสียรูปเลยนะคะ ตัวราง track light นะคะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของตัวโคม track light เลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้างในนะคะ ถ้าเราลองดูข้างในใกล้ๆตรงนี้เนี่ยมันจะมีเส้นทองแดงอยู่นะคะ ซึ่งเป็นตัวไหลผ่านของตัวไฟนะคะ ไว้สำหรับจ่ายไฟจากโคมมาที่ตัวรางนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกรางที่ไม่แข็งแรงเนี่ยเสี่ยงโอกาสที่โคมจะตกหล่นสู่ผู้ใช้งานได้นะคะ ในส่วนที่2นะคะนอกจากรางแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูในเรื่องของตัวหลอดด้วยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันแล้วเนี่ย track light เนี่ยจะมีด้วยกัน 2 แบบ
Okay.
ก็คือไฟ 12 โวลต์กับไฟ 220 นะคะ รางวันนี้ที่เราจะมาแนะนำและโคมไฟที่เราแนะนำเนี่ยเป็นไฟ 220 โวลต์ เพราะฉะนั้นหลอดที่เราใช้นะคะ จะต้องเป็นหลอดที่จ่ายไฟ 220 โวลต์ เราสามารถสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ที่ตัวแพ็กเกจอย่างเช่นตรงนี้นะคะ จะมีเขียนคำว่า 220 ถึง 240 โวลต์ ก็สามารถใช้ได้เลย ไม่ต้องผ่านหม้อแปลงนะคะ แต่ถ้าหลอด 12 โวลต์เป็นยังไง เราสามารถจะสังเกตได้จากตัวหลอดเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า 12 โวลต์ ซึ่งหลอด 12 โวลต์เนี่ยจะต้องผ่านหม้อแปลงนะคะ ใช้สำหรับจ่ายไฟให้กับไฟบ้านของเรานั่นเอง เมื่อกี้เราก็แนะนำที่ตัวรางและตัวหลอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตวิธีการติดตั้งราง track light ว่าทำยังไงกันต่อนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาเริ่มขันตัวปลอกตรงนี้นะคะ ของตัวราง track light กันก่อน แล้วก็เปิดฝานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเห็น ตรงนี้นะคะก็จะมี 2 รูอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอาสายไฟบ้านของเรา 2 เส้นนะคะ L หรือ N ข้างไหนก็ได้ใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะคะโอเค เริ่มใส่สายไฟนะคะ เข้าตัวราง track light นะคะ อันดับแรกเราก็คลายน็อตออกก่อนนะคะ แล้วก็ขันให้แน่น ทั้งสองข้างนะคะทำเหมือนกันโอเค เรียบร้อยเราก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาตัวฝานะคะ มาปิดที่เดิมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะปิดเนี่ยเราอย่าลืมเอาตัวสายไฟนะคะลอดไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ จะได้เก็บสายได้อย่างสวยงามนะคะโอเค ปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขันน็อตให้แน่นโอเค แบบนี้เลย ทุกคนก็จะสังเกตว่าจะมีอีกเส้นหนึ่งนะคะ เป็นสีเหลืองเขียวอันนี้เป็นสายกาวหรือเป็นสายดินนะคะ ถ้าบ้านไหนมีไฟทั้งหมด 3 เส้นนะคะ เราสามารถที่จะต่อสายกาวได้ แต่ถ้าบ้านใครนะคะมีแค่ 2 เส้น LN ก็ไม่ต้องใช้นะคะ สายเส้นนี้ไม่เป็นไรนะคะ หลังจากที่เราต่อราง track light เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูในส่วนของตัวโคมกันบ้าง อันนี้เป็นโคมไฟ track light หน้ากลมนะคะ ก็จะมีทั้งหน้ากลมหน้าแปดเหลี่ยมนะคะ แล้วก็แบบอื่นๆอีกมากมายเนาะวิธีการใส่หลอดนะคะ ง่ายๆก็คือเอาตรงลวดตรงนี้ออกมาก่อนนะคะ อันนี้เป็นลวดที่ไว้สำหรับยึดตัวหลอดไฟ หลังจากนั้นให้เอาหลอดที่เป็น MR16 นะคะ ที่เป็นขั้วเสียบแบบนี้ใส่เข้าไปที่ตัวขั้วด้านในได้เลยนะคะขั้วรับหลอดแบบนี้นะคะ เสียบเข้าไป เสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราดันหลอดเข้าไปข้างในโคมนะคะ โอเคเอาหลอดใส่เข้ามาในตัวโคมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้ตัวลวดอันนี้นะคะ ที่เราถอดออกไว้สำหรับ ล็อกตัวหลอดไฟนะคะ ไม่ให้มันหลุดออกจากตัวโคม ก็จะได้แบบนี้ ใส่หลอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาหลอดเนี่ยใส่เข้าไปในตัวรางนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ปรับตรงนี้นะคะเป็น off ก่อนนะคะ เพื่อสำหรับคลายนะคะ ส่วน on เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นการล็อกนะคะปรับเป็นตัว off นะคะ จากนั้นเราก็ใส่เข้าไปในรางได้เลยนะคะ แล้วก็กดล็อกให้เรียบร้อย อันที่หนึ่งนะคะ ตัวอื่นนะคะ ก็มีวิธีการติดตั้งเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราใส่โคมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟได้เลย อันนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโคมไฟ track light พร้อมกับตัวราง ก็มีดีไซน์หลากหลายรูปแบบเนาะจริงๆแล้วเราก็ต้องติดไอตัวรางเนี้ยกับบนฝ้าหรือเพดานนะคะ ในชุดของมันเนี่ยก็จะมีตัวพุกแล้วก็สกรูยึดน็อตมาให้ นอกจากนั้นแล้วนะคะ นอกจากที่เราจะใช้ราง 1 เมตรแล้วเนี่ยเราอยากจะต่อให้มันยาวมากขึ้นนะคะ เราสามารถต่อได้โดยวิธีง่ายๆ โดยการใช้ตัว connector ตัวนี้นะคะ ในการต่อตัวราง 1 เมตร ต่อไปอีก 1 เมตรนะคะ วิธีการง่ายๆก็คือ อันดับแรกนะคะ เราก็ถอดตัวปิดด้านท้ายของตัวราง track light ออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัว connector นะคะ หรือขั้วต่อตรงนี้ใส่ไปได้เลยนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะต่อไปได้เลยนะคะ จะใช้เป็นรางสีขาวหรือว่ารางสีดำก็ได้นะคะ เสร็จแล้วขันน็อตให้แน่นนะคะ ทั้งสองด้าน โอเค เรียบร้อย แค่นี้เราก็สามารถได้ใช้ราง track light นะคะ ต่อไฟครั้งเดียวแล้วสามารถใช้ต่อยาวๆได้เลยนะคะ จนถึง 2 เมตร 3 เมตรได้เลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการสาธิตการติดตั้งราง track light และโคมไฟ track light ที่ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะให้นกช่วยสาธิต หรือทดลองวิธีการติดตั้งโคมไฟหรือหลอดไฟประเภทใดนะคะ สามารถที่จะแจ้งมาในคอมเมนต์ด้านล่าง YouTube นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านกทำได้คุณก็ทำได้ สวัสดีค่ะ